Suzuki XL7 รถยนต์ multi dynamic crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับสีใหม่สไตล์ two-tone พร้อมไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม สัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตแพทช์ใหม่ FIFA Online 4 เพิ่มนักเตะไอคอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเรารัก นำโดยรอยคีน พอล สโคลส์และเวนรูนี่ พร้อมนักเตะคลาสใหม่ 21 UCL และโหมดใหม่ Multi Squad League สนุกได้ทั้งคอมและมือถือคลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อินส์มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดที่พร้อมอยู่กับคุณตลอด 24 ชั่วโมง สั่งซื้อ 3 สีขึ้นไปจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าบริการเพิ่ม สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอกาสทองของแฟนปีศาจแดงนะครับ เมื่อชีวาสผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดที่นั่งในสนามสุด VIP ให้กับชาวดูบอลกับแนทครับจำนวนจำกัดนะฮะ ในทริปที่เราจะพาทุกท่านไปชมเกมพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายเกมเหย้าพบกับเชลซีครับ ทริปของเราจะเดินทางกันวันที่ 12-19 พฤษภาคมนี้นะครับ เหลืออีก 5 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ยังไงใครสนใจรีบ inbox มาสอบถามกันได้ที่เพจดูบอลกับแนทนะครับ แฟนๆยูไนเต็ดน่าจะตื่นเต้นกับการเข้าสู่ยุคใหม่ของสโมสรนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยอย่างที่หลายคนทราบกันก็คือว่ายูไนเต็ดเนี่ยได้มีการนัดสัมภาษณ์งานกับเอริกเทนฮากแล้วจริง ก็ต้องให้เครดิตกับซามี่ม็อกเบลและคริสวิลเลอร์นะครับสองนักข่าว tier 3จาก Daily Mail ที่ลงข่าวนี้เป็นเจ้าแรกก่อนที่สื่อ tier 1จะ confirm ข่าวนี้ต่อเนื่องกันมาครับ แล้วก็มาปิดท้ายที่ไซมอนสโตนจาก BBC นะฮะ เอาล่ะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยมีหลากหลายข่าวของกองทัพปีศาจแดงที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าแล้วก็ไปกันเลย เด็กอะไรโชคดีสุดๆครับ ฟินจนไม่รู้จะฟินยังไงครับ เรากำลังพูดถึงอเลฮันโดร กานาโชที่ขอไปซึมซับการฝึกซ้อมกับทีมชาติอาร์เจนตินาซะหน่อย คือตอนแรกก็เข้าใจกันนะครับว่าน้องแค่มีชื่อติดชุดแรกก่อนตัดตัวก็ดีใจแล้ว ปรากฏว่าหลังตัดตัวครับเลโอเนล สกาโลนีกุนซือทีมฟ้าขาวก็ไม่ได้หั่นชื่อน้องออกอีก หมายความว่าคัดบอลโลกที่จะเจอกับเวเนซุเอลาและก็เอกวาดอร์รอบนี้กาน่าหรือว่าเจ้ากานาโชของเราเนี่ยมีโอกาสประเดิมสนามนะครับลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาเลย คืออย่างที่หลายคนรู้กันนะครับน้องยังไม่เคยเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดเลยแม้แต่เกมเดียว ว่าแล้วเมื่อวันพุธครับก็ถึงเวลาที่น้องรอคอยครับกับการได้แชะภาพกับเลโอเนลเมซี่คือต้องเล่ากันว่าน้องเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่โดแล้วก็เคยมาซ้อมร่วมกับพี่โดแล้วตอนที่อยู่กับยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าแน่แหละการได้มาซ้อมกับเมซี่ด้วยได้ดูนักเตะระดับเมซี่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นสัปดาห์คือได้เห็นได้อยู่ได้ มีโอกาสใกล้ชิดกันขนาดนี้ก็คงเป็นประสบการณ์ที่เจ้าหนูกาน่าไม่ลืมแน่ๆนะครับว่าแล้วก็ขอให้ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองสักนิดก็ยังดีนะสักนัดนึงแล้วก็เอาแรงบันดาลใจตรงนั้นแล้วก็ passion ตรงนั้นเนี่ยกลับมาสู้เต็มที่กับสโมสรนะน้องนะขอแสดงความยินดีด้วยกับโค้ชหมูพลิ้วเวนรูนี่ครับที่เข้า Hall of Fame ของพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เวนซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรของเราเป็นดาวซัลโวตลอดกาลเลยนะฮะก็มีชื่อเป็นคนที่ 9 แล้วก็เข้าหอเกียรติยศพร้อมกับแพทริกวิเอรากุนซือคริสตัลพาเลสคนปัจจุบันที่ตามติดๆไปเป็นคนที่ 10 ครับ ก่อนหน้านี้ใน Hall of Fame เนี่ยมีเอริกคันโตนารอยคีนแล้วก็เดวิดเบคแคมขวัญใจผมเอง เป็นตำนานผี 3 คนที่ได้รับเกียรตินี้นะครับ พี่หมูก็บอกว่าการได้เติบโตมาเป็นนักฟุตบอล แล้วก็คว้าแชมป์เนี่ยมันก็ยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับ ยิ่งการได้เข้าไปในหอเกียรติยศ ยิ่งทำให้เขาภูมิใจมากขึ้นไปอีก ตอนนี้อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่หมูเนี่ยช่วยให้ดาร์บี้เคาน์ตี้รอดตกชั้นให้ได้ ตอนนี้ขนาดทำทีม อย่าง กล้าหาญครับ แล้วก็โดนตัดไป 21 แต้มในฤดูกาลนี้ แต่ตอนนี้ดาร์บี้ก็ยังมีโอกาสอยู่รอดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รวมแต้มที่ตัดไปเนี่ย ดาร์บี้เก็บแต้มได้เยอะมากๆ คือแต้มของดาร์บี้เนี่ย ถ้าไม่โดนตัดเนี่ย อยู่กลางตารางสบายๆเลย ก็แสดงให้เห็นถึงเลือดนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของพี่เวนรูนี่นะครับ จะว่าไปเวลาก็ผ่านไปเร็วนะครับ โดยเฉพาะผมตอนนี้อายุ 33 ปีแล้ว เห็นทั้งรูนี่แล้วก็วีเอร่าตอนเป็นนักเตะมาแล้วนะครับ นักฟุตบอลสมัยก่อนพอไปเป็นโค้ชแล้วก็มีแววกันทุกคนนะครับ ทั้งวีเอร่าเอง รูนี่เองสตีเฟนเจอราร์ดแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ด อันนี้คือเอาแค่นักเตะที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็อยู่ในอังกฤษนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับ คนที่หายใจเป็นฟุตบอลไม่ได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็ตั้งใจอะไรอะไรมันก็มีความสุขใช่ไหมครับ สำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดตอนนี้อาจจะหนักหน่อยกับสถานการณ์ของเอเวอร์ตัน แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับนาแลมด้วยนะครับ ถ้านาแลมผลงานดี ดอนนี่ฟานเดเบกของเราก็แฮปปี้ไปด้วยแล้วเนาะ บทสัมภาษณ์ล่าสุดของปอล ป็อกบากับเลอฟิกาโรหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสก็ทำให้เราเข้าใจเจ้าป๊อกได้มากขึ้นนะครับ อย่างแรกครับเจ้าป๊อกยอมรับเลยว่าเขาต้องจัดการกับโรคซึมเศร้าจริงตอนที่อยู่กับยูไนเต็ด ป๊อกเล่าว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นให้กับโจเซ่ มูรินโญ่นะครับ จากนั้นเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับอาการนี้มาตลอด ฉะนั้นที่เราเห็นเจ้าป๊อกยิ้มได้ตัดผมเนี่ยหรือว่าไป dance ไปเต้นกับเพื่อนไปสนุกกับเพื่อนเนี่ยข้างในเขาก็มีอาการของโรคซึมเศร้านะครับป๊อกยอมรับนะครับว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับอาการแบบนี้นะครับโอเคเราอาจจะได้เงินเยอะแยะมากมายแต่เราก็ใช้ชีวิตยากคนอื่นเหมือนกันนะอันนี้คือป๊อกบอกนะครับแล้วป๊อกก็ปิดท้ายด้วยว่าพวกเราก็แค่คนธรรมดานี่แหละไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าดูบอลกับแนทเองก็เสริมนะครับว่าขนาดซูเปอร์ฮีโร่ในหนังบางเรื่องเนี่ยนะก็ยังมีช่วงเวลาที่อ่อนแอเลยครับแล้วทำไมป๊อกจะอ่อนแอบ้างไม่ได้ล่ะ ส่วนเรื่องของอนาคตนะครับป๊อกก็บอกว่าเขาผิดหวังที่ผ่านมาแล้ว5ปีหลังสุดเนี่ยเขายังไม่ได้แชมป์รายการใหญ่เลยนะครับกับสโมสรคือป๊อกไม่ได้พูดว่าจะต้องไปอยู่กับทีมไหนนะครับแต่เขาแค่ต้องการคว้าแชมป์ครับแล้วก็ปิดท้ายว่าตอนที่อยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยเขาไม่ได้มีบทบาทที่ชัดเจนเลยในสนามคือต้องสลับไปเล่นหลากหลายตำแหน่งซึ่งก็นั่นแหละครับมันก็มาจากการที่ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้มีผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แล้วก็ support เขาได้มากพอ ยังไม่มีกลางตัวต่ำที่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ช่วยทีมได้คือทุกคนทราบกันดีนะครับเนมันยามาติชเป็นกลางตัวต่ำแต่ว่าเขาก็อายุเยอะแล้วลงเล่นไม่ได้ทุกเกมและเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ไม่ดีพอนะครับคือป๊อกเป็นนักเตะที่เก่งมากคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาแบกแผงมิดฟิลด์ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้และเมื่อตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมาทีมไม่ได้เสริมตำแหน่งนี้มาช่วยป๊อกบาเท่าที่ควรก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอเอาสิ่งที่มีกับเจ้าป๊อกมาผสมรวมกันเนี่ยมันก็เลยไม่แข็งแกร่งพอที่จะพาทีมประสบความสำเร็จได้นะครับ BBC ก็ยืนยันว่าป๊อกเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องของอนาคตนะครับแต่แฟนผีก็คงทำใจไว้แล้วล่ะว่าสักวันนึงคงต้องจากกันแล้วเนาะ เป็นอีกครั้งที่ดูบอลกับแนทได้พูดคุยกับฟาบริโซ Romano นะครับ คือผมชวน Romano มาอัปเดตเรื่องผู้จัดการทีมกันซะหน่อย สิ่งที่ Romano บอกคือจากการสัมภาษณ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดประทับใจในตัวของเอริกเทนฮากมากในหลายเรื่องครับ และเทนฮากเองก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆนะครับ แม้ว่าบอร์ดจะยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในตอนนี้ก็ตามนะครับ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของ Romano กันครับ
So it was a positive meeting held this week with Erik ten Hag. We know that he's a manager that has a lot of fans into Manchester United board. They appreciate him, his style, his approach, his mentality. The work he did with Ajax, I think, is really fantastic about developing talents, winning titles, showing his skills in the relationship with the players. So really, Erik ten Hag is already top European manager, and this is why Man United wanted to have an interview with him. It was a pretty good interview from what I told, but at the same point, nothing has been decided yet. But yes, for sure, Ten Hag, together with Pochettino, has always been the front runner for Man United job. I think he has chances to become the new manager. So this, yes, but it's not done yet. So I will keep his name on top of the list together with Pochettino.
ยังมีอีกหลายประเด็นที่ Romano มาอัปเดตให้เราได้ทราบกันนะครับ ยังไงผมจะทยอยนำเสนอทางเพจแล้วก็ทาง YouTube กันแล้วกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องทิ้งท้ายครับ ก็มีการอัปเดตกันเข้ามาจาก Paul Hurst สื่อที่หนึ่งจาก Times ในเรื่องของผู้ช่วยของเอริกเทนฮากถ้าเทนฮากจะเข้ามานะฮะ ชื่อที่มีความเป็นไปได้ที่สุดก็คือมิเชลฟานเดอร์กากมือขวาของเขาที่อาแจกส่วนชื่ออื่นๆ ก็มีโรบินฟานเพอร์ซี่ยับซัมแล้วก็รุดฟันนิสรอยอดีตตำนานดาวยิงของยูไนเต็ดเอง แต่ว่าในรายของรุดเนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยจะขยับไปเป็นผู้จัดการทีม PSV Eindhoven ในอนาคตก็ต้องรอดูว่ารุดจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ยังไงก็รอตามข่าวกันต่อ แต่ว่าอย่างแรกเนี่ยมาลุ้นให้เทนฮากเป็นกุนซือของยูไนเต็ดซะก่อน แล้วค่อยไปคิดเรื่องผู้ช่วยกันนะครับ ย้ำอีกครั้งกับโอกาสไปดูปีศาจแดงสุด Exclusive กับดูบอลกับแนทเรียลแฟนแล้วก็ชีวาสผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยชีวาสพร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่พาชมยูไนเต็ดด้วยที่นั่ง VIP สุดพิเศษ เห็นพี่โด เห็นโบโน่ชัดแจ๋ว ใครสนใจรีบทัก inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา